สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ Cocoa Channel นะคะ และวันนี้นะคะแจนมีครีมที่ทุกคนต้องสงสัยกันเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ว่าทำไมนางถึงดังระเบิดระเบ้อดังแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ต้องมีครีมตัวนี้นะคะเด้งอยู่ในฟีดของเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ครีมตัวที่แจนกำลังจะพูดถึงเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Garden Me นะคะของ ดีเจพี่นุ้ยนั่นเองนะคะแจนว่าหลายๆคนต้องสงสัยแหละว่าดียังไง มันใช้ดีหรือเปล่า แจนจะมาไขข้อข้องใจให้นะคะ ว่าครีมตัวนี้ของ Garden Me เนี่ยมันดียังไงนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ครีมตัวนี้แจนซื้อมาเองนะคะ no sponsor แจนก็ทดลองใช้มาเป็นเวลาเกือบสิบวันนะคะ ก็เกินหนึ่งอาทิตย์อะและเดี๋ยวแจนจะมาบอกในคลิปนี้กันเลยค่ะว่าเขา มีผลลัพธ์ที่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ดีจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ แพ็กเกจตอนที่มาเลยเนี่ยเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ มีดอกไม้นะคะ เหมือนแบบก็ Garden Me อ่ะ เป็นแบบทุ่งดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนขวดด้านในนะคะ เป็นขวดของเซรั่มเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ ขวดสีฟ้าลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ ขวดแก้วนะยู เป็นขวดที่แบบดีอยู่นะ ไม่กองแกงนะ แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ นี่เลย สำหรับเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเจลใสๆสีฟ้า เมื่อทาลงไปเกลี่ยลงไปก็จะเป็นแบบเจลแบบนี้เลย คือเขาก็จะเป็นเจลที่แบบซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่เขาก็ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ด้วยนะคะ กลิ่นของเขานะคะจะเป็นกลิ่น ทุ่งดอกไม้อ่ะเธอ แต่จะเป็นแบบทุ่งดอกไม้ที่ไม่ฉุนไม่เวียนหัว คือสามารถใช้ได้แบบหอมหอมแบบหอมฟิน กลิ่นดอกไม้หอมฟินมากๆเลยนะคะ คือแจมีความทะลึ่งตึงตังที่ไปเปิดดูข้างในเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสีฟ้าแบบที่บีบออกมาตอนแรกเลยนะคะ เขาจะมีเม็ด เหมือนเม็ดบีดเม็ดอะไรอ่ะ เขาเรียกเม็ดอะไรไม่รู้ แต่คือนางมีเม็ดที่เป็นแบบ เนี่ย เม็ดสีชมพูชมพูอยู่ข้างในด้วยนะคะ สำหรับ Garden Me Blossom Gel ตัวนี้นะคะ เขาจะอุดมไปด้วยสาร antioxidant นะคะ สามารถปกป้องผิวจากความแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยอีกด้วยนะคะ บำรุงผิวของสาวๆเนี่ยให้มีความขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะคะทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งดูมีสุขภาพดีนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูแบบอิ่มน้ำนะคะ ผิวดูฟูขึ้นนะคะสำหรับผลลัพธ์นะคะที่เห็นกับแจนโดยตรงเลยก็คือรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูอิ่มขึ้นดู กระจ่างใสขึ้นนะคะ เพียง หนึ่งถึงสอง ระดับเท่านั้นนะคะ แจเนี่ยเป็นคนผิวสองสีนะคะ จะไปให้มันขาวสว่างกระจ่างใสแบบสาวผิวขาวมันก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็ได้แค่แบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ยอมรับว่าเขาสว่างกระจ่างใสขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าดูอิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาเราล้างหน้าเนี่ยเราจะรู้ว่าหน้าเราเนี่ยมันนุ่มขึ้นหรือว่ามันแบบหยาบกร้านลงหรือเปล่า อันนี้แบบเราก็จะรู้กันเองนะคะ เวลาแบบล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เวลาแบบใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนนอนเนี่ยตื่นมาเวลาล้างหน้าเนี่ย หน้ามันก็จะนุ่ม มันเหมือนแบบ หน้ามันอิ่ม หน้ามันฟู หน้ามันนุ่ม คือ ตัวนี้ confirm เลยนะคะว่าดีสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาครีมดีๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทั้งราคาเบาแล้วก็คุณภาพดีนะคะแล้วชัดเจนนะคะว่าผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ หน้าเนียนอิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะจ๊ะ ใช้เองรีวิวเอง จ่ายตังเอง สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ